สวัสดีครับพี่น้องแฟนแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศยามค่ำครับห้าโมงกว่าๆห้าโมงครึ่งได้ยินข่าวว่าลูกสาวมาแล้วก็เลย อั่น ว้าว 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 อู้ อากาศดีมาก ว้าว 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 ฮะ เป็นหยัง
ไปนอนซ้าย
ไปนอนไส
มักหลายดัน
สุดยอดเลย ล้อรถดูดีมาก ล้อรถดูดีมาก ลูกสาวมาแล้วหม้องใด
นี่หน้าหมองซ่องนี่ผมมาหอดก้อนมือผมเลยขี่รถหนีซะ
แม่หน่อย อุ้ยสองงูเห่าว่าซั่นสองงูเห่าแล้วมื้อนี้ได้ข่าวว่าแม่หน่อยถูกเลขหลาย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อกรรชัย
กระเป๋าขาด
ศูนย์หกห้า
เอามาแบ่งหน่อย ถูกไม่เยอะบ่
เด้อยังซื้อตายยังแปดแปด
แล้วเป็นหยังแม่หน่อยบอกคือบ่ซื้อ
โอ้พ่อหลีกหลีกไม่สาวเนี่ย
เจ้าหั้นมันฉุกละหุกตอนเราคุยกันน่ะ มันเลย จับใจความบ่ได้
โอ้ยพ่อกานต์ชัยหนูฝันเห็นพ่อหนูตาย
เดี๋ยวข้อยถาม ข้อยถามก่อนว่าคนบอกน่ะถูกบ่
บ่ได้ซื้อ
บ่ถือ
โอ๊ย
เอาอีหลี
เดี๋ยว คนบอกบ่ได้ซื้อแล้วคนถูกบอกนี่คิดว่าเขาสิถูกติ
ซื้อ ซื้อแต่ลอตเตอรี่เห็นบ่นำแม่รจนานั่น 065
บ่ไส ถูกบ่บัดนี้
แต่ว่าอันอื่นบ่ทันได้ตรวจอยู่พ่อกานต์ชัยถูกบ่
มันออกหกศูนย์ห้า
เออก็มันกลับกันนั่นล่ะ มันอยู่ผิดตำแหน่ง
อาจ อาจสิได้รางวัลที่สอง
สาธุได้รางวัลที่สองแจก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 
ก็บ่ตรวจลอกตรวจในเบิ่งในเพื่อเฮ่น้ำกันบ่นี่
แจกให้เบิดเลย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีอุ้ยเพิ่นบ่บ่มีหยางหัดแล้วจ้ามื้อนี้โอ้ยเพิ่นได้โทรศัพท์
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ครับ
ป๊
ใหม่
โทรศัพท์
ดีใจด้ว
าด
ย
รุ่นผ่อนครับ
ผ่อนผ่อนกับใคร
ผ่อนเดือนละเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้ สุดยอด สุดยอด
พ่อดน
ผ่อนแล้ว
สุดยอด
ผ่อนเอา แมนผ่อนเอาลูก
แอนลงมาถอนเพิ่นหา
เออพอเลย FC บอกว่าโทรศัพท์ไม่ดีเอามาไล่ทำไม
พ่อพ่อกันใช่คันแม่น
ด่าแห้งด่าคอนเล่
มันซื้อแล้วหกกลับจั่งซี้เราก็ได้เดะเนาะ
คือบ่ซื้อ
เออ
เออข้อยก็คือโง่แท้
อย่าตีเด้อ เบิดแล้ว
ดวงบ่ทันมี
เบิดงบแล้ว
ไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้
กาว่าจะเอาหกล้านอย่างเดียวเลยแม่
กะว่าสิเอา สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
แล้วก็สิแบ่งพ่อกรรชัยกลับบ้านล้านหนึ่ง
ยกขึ้น ป๊า
ให้อั่นให้ตาหลงกลับบ้านห้า
สลง
สงสัยเมียไม่ได้ใส่หรอก
ห้าแสน แม่รจ
ป๊า
แม่รจนากลับบ้านห้าแสน น้องเบียร์ห้าแสนกลับบ้าน
ป๊า
พ่อดลห้าแสนกลับบ้าน
เอาตอนนี้
แม่หน่อยแม่หน่อยสิยังว่าบัดนี้
ตอนนี้ขอสองร้อยก่อนได้บ่
กลับบ้านไปใช้เงิน เดี๋ยวให้อะ
เว้าเล่นเว้าเล่น
เอาไปเฮ็ดหยังซื้อข้าวกินบ่
บ่เว้าเล่นซื่อๆโอ้ยอีผากมึงเอ้ยขายออกแล้วมึงสิเสริมมึงเป็นหยังโอ้ย
เดี๋ยวพ่อจากพ่อกันใช้หลายๆมือนี่
ให้ห้าแสนกลับบ้านไปเสริมนม
ถ้าเขาได้ล้านหนึ่ง
แม่นเนาะแม่เนาะ
เออ เออ
โอ้ก็แต่งตัวงามเลยมือนี้
โอ้ยกูสร้างอีหลง
เอา
ว่าหยาอยู่ไปบางกล้องกันว่างาม
เออ
เออเบิ่งทรงผมแม่
ใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
เอาอันนี้ลงไปนำแม่ไปเฮ็ดมาลัย
ปาดปาดเฮาแหม
เบิ่งดูมีมีจักมีจักโต
ก็ เฮา เฮา
โอ้ย
ปาดคืออันเด็กญี่ปุ่นเนี่ยแหมสูใส่แว่น
ตีตี
กะสะกะสาวญี่ปุ่นเนาะ
ถ้าญี่ปุ่น
ฮึใส่เสื้อตัวเก่าบ่นี่ผม
โอ้ย
บ่ทันบ่ทัน
ว่าคือใส่ใส่สีนี้
โอ้ยโอ้ย
เมียบอก
ตัวมันไม่มีกระดุม
อย่าแกล้ง
เอ้าโอ FC FC ยืนทาแล้ว
อย่าแกล้งกันสิบุญหลง อย่าแกล้งกัน อืม
อาจจะออกข้างในเลยลูกเอ้ย
มา
จะเอาไปตัดเองก็ได้
มาตุ๊กตาล่ะ
แต่ผู้บใส่
พี่ทาแล้ว
ปาดแว่นที่พี่เอามาให้น่ะบ่เออ มันมีแว่นอันนั้นทำไมไม่ใส่ล่ะ ที่มันติดเพชรน่ะ
โอ้ยไม่ใช่
ฮะ
หัวควันหนู
เอ้า มันเท่ดีนะพ่อว่า
นี่ต้องต้องมีอันนี้นำ
ติดเพชรน่ะใส่ตอน
แม่น้อยใส่อยู่จ้ะ
ใส่ตอนเต้ยลาน่ะแหมคือสิม่วน เอ้าอีหลี
อันนี้เอาไปเจ็ดมีแกนบอกเอาไปอยู่บ่
อันนี้เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวแม่สิไปหาแม่ไปเฮ็ดตรงพ่อกรรชัยกันแล้วพ่อกรรชัยมีที่ว่างให้
อืม
โอคาวาซากิ
นางบ่
มี
มากยัง
โอเคจ้า
เอาแบบของพ่อ
อัน
คาวา
หลังรถบัส
ท่านก็ได้
ซากิ
ก็มีนะแม่เด้อ
คาวาคาวา
กระเป๋าน้อง
ลงบ่ครับลูกลงบ่หาคนเซิร์ฟเวอร์ไปลงบ่ โอ้ยเฮาเฮามีบ่นี่
บ่มีเห่า
แต่มังเห็บ
เอา
อีสลงอาบน้ำไป
ดาวก่อน อาบแล้วดาวก่อนเนี่ย
อาบแล้วตินี่
อาบแล้ว
โอ้ย
ป๊าด
เอาผู้ใดมาบัดนี้
เอ้า
นี่แหละพ่ออุ้งยิงพ่อ
นี่เด้อุ๋งอิ๋ง
นี่ได้อุ้งอิง
พ่อเบิ่งอุ้งยิง
นี่ได้อุ้งอิงอะ
แฟนพิเศษ
โอ้กระจกไปแล้ว
ต้องตอบตัวสูงว่าพี่ก็ได้นี่
ถ้ามือนี่คือสวยแท้
สวยยังวะล่ะ
อืดออร่ามาเต็มเลย
ออร่ามาเต็มเลย
แต่ละมือบ่มีเวลาแต่งเนี่ย
บ้านนี่ขนาดผมมีเวลานะ
วันนี้เข้าเจ้าอันนั้นได้ไปเช่าห้องอยู่เข้าเจ้าบอกให้ออก เลยว่าแต่
เขาจะมันเขาจะอะไรหนีแต่ลูก
โอ้บ่
ก็เลยมีเวลาแต่งหน้ามาสั่นซ้ำนี่บ่ทันตื่นเลยนี่
โอ้มาจากสุปตาติบ่ว่าเนี่ย
โว้ยว่าจากเอฟซีมาดิ
มาจากสุปตาติบ่ว่าเนี่ย ไผสังกาไล่ลูกสาวไผวะอยู่ไสรีสอร์ทได้ลูก
อันลงทางบ่ครับมื้อนี้ครับ
อ้าวอ้าวมาจากไหนอะ โอ๊ย
ออกอายุอุ๋งอิงแล้วก็ออกอาจารย์โจไปจกไหด้วยวันนี้
ว้า
โจอาจารย์โจโจได้โจได้ไหน
ศูนย์ห้าเลย
เลาประกาศเลาโพสต์เฟซอยู่เดะ
รถเมล์อยู่
ห้าเดียว
ถูกหลายบ่ล่ะพ่อโจน่ะถูกอยู่แหล้วเนาะซ้อ
เพราะได้เกียวนี่แหละ
ถือเครื่องอายุลูกสาวครับ
เออ
เมน
อายุสิบหกสิบเจ็ด คนซื้อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหลาย
หักแต่เว้นแต่มือเนี่ย
เดือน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 กรกฎา
อืม นี่ขนาด
เออ เดือนวันเกิดแล้ว
เออยิ้มแล้วมันยิ้มแล้ว
ถึงเดือนเกิดกันแล้วนะครับ
ถ้าเบิ่งเด้อเลขเลขหนึ่งสามสิอั้นอีกบ่นี่
เนี่ย
อารมณ์กระเป๋า
วันเกิดเพิ่นเดะหนึ่งสาม
หนึ่งสามแล้วเงินนา
ข่อยก็โอ้ยบ่เคยถือเลขพอเทียเนาะถือเลขข่อยก็ได้
กระเป๋า
ถูกบ่นี่
ถือเก้าสิบบาท
เอาพี่หมอนอิง พี่หมอนอิงมาโดนัทโดนัทมีรู
ขอจ่ายครึ่งเดียวอีกต่างหาก
เก้าสิบบาทซื้อตัวใดศูนย์ห้ามันอั้นเดะ
เอาหนาคือกันเนี่ย
อืม
อันนี้มึงดูหนาคือกันบ่
ไหน
เออ
กอริลลา
เออ ก็เลยอะ
หนาคือกันบ่
ชะนี
เออ
อันนี้กอริลลาอันนี้กออีหลา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออก็
พ่อนนท์จ๋า
ครับสวัสดีครับแม่น้อย
ค่ะได้ข่าวดี
ผมก็ลืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
ได้ข่าวดี
ทำไมเอ่ย
ข่าวดีเก้าศูนย์
อะไรเก้าศูนย์ยังเก้าศูนย์
ได้ข่าวดีเก้าศูนย์จ้า
หนาคือกันเลยเว้ย
เก้าศูนย์คืออะไรศูนย์ห้า
เอาเอาแม่หน่อยเอาไปให้ลูกสาว
อะไรคือเก้าศูนย์
โดนัทโดนัท
ใช่เปล่า
มือรัดต้องมีรู
จะไปกวางไว้ซื้อๆเดินหู
แล้วแต่มือไหลอยู่จะมีใจ
หูเสียดิ
เก้าสิบบาท
โดนัทฮะบ่ได้บ่ได้ซื้อ
โอ้ยเป็นตาหักแท้ตะปูอยู่
เออ
คือตูหรูดิเนี่ยเอามันก็มีหมองอยู่นี่ มันมีซ้ำนี่ที่หมองเขาอยู่แหม
จัก
มาออกมาสนะออกมา
ลุง ลุง ลุงมากกันอยู่เงี้ยอยู่แก่มาอยู่
เออ
อีหลาถอยก็ลูก
มาลูกมาพี่พี่เขา
อะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับผม
ยังไงตัววันนี้.